ขุดขมิ้นค่ะ ขมิ้นขาวนะคะ ปลูกไว้ข้างโอ่งน้ำ ไม่เคยมีเทปรู้เลย <laughs> เป็นขมิ้นขาว ปลูกขยายไว้ต่อ ดินแข้งเนาะข้างหลังเนาะ
เรามาตั้งไว้เฉยๆนะ
ก่อนนี้ เราจะหลงว่าบ้าง
ไม่รู้มันเอามาตั้งไว้เฉยๆ
กินร่อย แกงก็อร่อยนะคะ ขมิ้นขาว แกงใส่ปลาย่าง ลุ้นลุ้นลุ้นมีว่าไม่ลุ้นลุ้น เอาอึ๊บ <laughs> อู้มีอยู่
โอ้ยอย่าพอดับลงหัวนะ
มีมีมี เดี๋ยวเราเราฟังฟังหน่อยฟังหน่อยได้แล้วไหมฟังหน่อยได้แล้ว
อืม นี่นี่พอดับลงหัวเลยนี่
อุ้ยนี่ก็ได้อยู่
นี่นี่นี่พอเริ่มลงเลย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหักเอาไปฟังเลยนะ
หัวเพียบเลยนี่ เอาเอาหัวนี่ไปกินก่อน
อ่า นี่ค่ะ ย้ายค่ะ นี่อันนี้อันนี้ที่ขุดขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ มันลงนั่นนั่นเลยที่ ย้ายค่ะ อันนี้ย้ายลงปลูกในกระถาง เป็นขมิ้นขาวนะคะ ย้ายลงปลูกในกระถางค่ะ พอเพิ่งเริ่มหลงว่า
อืม
ปลูกในกระถางดูแลง่าย อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไว้กินกับน้ำพริกค่ะ ขมิ้นขาว บ้านเราเรียกอะไรขี้มิ้น ขี้มิ้นขาว <laughs> ขมิ้นขาว นี่ขยายไว้ได้ไปตั้งหลายก้อเลยนะ ขยายต่อไว้ได้เรื่อยๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวรอบหลังก็จะได้ทานอีกค่ะ